โอมจงรักจงหลงลูกกู โอมจงงูหัวไม่ขึ้น โอมจงรักจงหลงลูกกู โอมจงงงหัวไม่ขึ้น
หิว ข้าหิว
สิทธิ์
ข้าล้อมนิดให้เจ้า เจ้าต้องรอเลี้ยงข้ากลับคืนข้าหิว นี่ เลือดของพวกชั้นต่ำมันประทังความหิวให้ข้าได้ไม่นานหรอกตอนนี้กำลังมีเลือดผู้สูงศักดิ์อยู่ที่ชุมชนแห่งนี้ มันกลับมาแล้ว
ใครเจ้าค่ะ อย่าดิ้นมากับข้า มากับข้า บอกให้ปล่อย เราไปแก บอกให้ปล่อยนางนี่มันเป็นของข้าไป ไป เดินมาสิวะ มานี่ ปล่อย มานี่ ต้องไปสังเวยให้ท่านอาจารย์ของข้า มานี่บอกว่าให้ ปล่อย
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ยกำพร้า รำเรียกหา แม่ปลาบูทอง